แล้วก็ ดีใจที่ Mickey แบบมายืนดูผมร้องเพลงนะครับผม ร้องเพลงโอ้ได้ป่ะ ร้องได้ไหม เฮ้ย ไม่ได้ได้ไงเนี่ย ข้างข้างล่างร้องได้ไหมครับ ช่วยช่วยกันร้องช่วยช่วยกันร้องนะทุกข้างล่างข้างล่างถ้าถ้าร้องได้ก็ช่วยช่วยกันร้องด้วยนะครับผม มีเพลงหนึ่งนะครับผม เพลงนี้ชื่อว่าชื่อว่าชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะครับ ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม ชอบตัว ที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน อืม บางคนเป็นคนที่ไม่ได้ดีอะไร บางคนจะทำให้กลายเป็นทั่วไปบางทีก็ใจร้อนบางทีก็ใจร้ายบางเรื่องก็ไม่เอาไหนซะเลย วันวันก็ใช้ชีวิตเรื่อยไป วันวันก็ทำอะไรมันแค่แค่ไม่มีแบบจุดหมายไม่มีอะไรเลยไม่มีแบบวันที่สวยงามจนวันนี้ ที่เธอได้เดินเข้ามา เธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนที่ดีมากแค่ไหน พร้อมกันทุกคน ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเธอ ชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน ชอบที่ฉันได้รักเธอ เธอทำให้คนที่ไม่มีหัวใจ ได้รู้บางเรื่องที่ไม่เคยเข้าใจ บางทีก็ใจร้อนบางทีก็ใจร้ายกลายเป็นคนที่รักใครเป็นเธอ เมื่อเธอได้เดินเข้ามา เธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนที่ดีมากแค่ ไหน ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอเหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิมร้องกันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอและชอบตัวเธอตอนที่อยู่กับฉันฉันชอบเวลาที่เรามีกันชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอ ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอและชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉันชอบที่ฉันนั้นได้รักรักใครรักใคร
ขอเสียงให้ Mickey กับพี่พลอยนะครับ อ้าวขอเสียงปรบมือให้